สวัสดีนะคะ ลูกเพจขาเช็คเสียงกันนิดนึงใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งให้แอดหน่อยนะคะ แอดจะได้รู้เนาะว่าตอนนี้สัญญาณชัดภาพชัดเสียงชัดยังไงบ้างนะคะ เพราะตอนนี้เราอยู่ในที่พื้นที่ที่จะค่อนข้างที่จะ ไม่มีสัญญาณแอดก็เลยไม่มั่นใจว่าลูกเพจจะได้ยินเสียงชัดเจนหรือเปล่านะคะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะลูกเพจคะใครได้ยินเสียงชัดเจนกดหนึ่งมาให้แอดมินหน่อยนะ วันนี้เป็นวันที่หกแล้วนะคะที่เรามาสร้างบ้านเติมฝันให้พี่จอยนะผู้ป่วยมะเร็งนะคะที่ฝันอยากมีบ้านหลายคนที่ติดตามเรื่องราวของพี่จอยเนี่ยก็คงจะได้รู้มาคร่าวๆบ้างแล้วนะคะว่าชีวิตของเขาเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่าคร่าวๆให้ฟังเหมือนกันซึ่งแผนวันนี้นะคะพอทีมช่างทีมหน้างานนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมโรงครัวหรือว่าทีมสร้างบ้านนะคะตื่นเรานัดกันเจ็ดโมงเช้าเนาะมาเจอกันที่ หน้าที่พักแล้วก็เดินทางมาที่ หน้างานนะคะก็ห่างกันประมาณ ใช้เวลาเดินทางประมาณสิบนาที วันนี้เจออุปสรรคนิดหน่อยค่ะลูกเพจขา อุปสรรคที่ว่าก็คือเราทำงานเนาะทีมทำงานก็ทำจนลืมว่าวันเนี้ย มันเป็นวันอาทิตย์ซึ่งปกติแล้วอ่ะ เป็นวันหยุด ก็คือลุงอู๊ดก็อุทานออกมาเลยพอมาถึงหน้างานเฮ้ยวันนี้มันเป็นวันหยุดนี่ว่า ร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ย ต้องปิดแน่เลยแล้วก็ตามคาดพอโทรไปนะคะพอโทรไปเนี่ยร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเนี่ยก็ปิดจริงๆปิดแล้วทำยังไงต่อคราวนี้ก็เลยบอกว่าลุงก็บอกว่าถ้าร้านที่นี่ปิดมีสองทางเลือกก็คือหนึ่งให้ทีมเนี่ยขับรถไปเอาที่หัวหินที่ตั้งของ อ่า ที่ตั้งของมูลนิธิเพชรเกษมเลยกับสองก็คือถ้าเขายังเปิดหรืออะไรก็ แต่ไม่มีคนส่งก็ให้คนไปรับแล้วก็เราก็ได้ข้อสรุปนะคะว่าร้านเปิดแค่หนึ่งชั่วโมงวันนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรา จะให้ทีมเราไปรับซึ่งวันนี้แผนเราเออแผนงานเราก็คือเมื่อวานนะคะเขาขุด
ระดับที่จับไว้
หรือก็คือ
ด้านล่างของเหล็กที่เราจะวางใช่ไหม
ใครที่เห็นภาพเนาะ
ส่วนเหล็กจะสูงขึ้นมาเท่าไหร่ก็
ไทยวัสดุไม่ปิดคือแถวนี้มันค่อนข้างไกลค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็มาต้องหาดินใส่
แถวนี้มันค่อนข้างไกลนะคะ ลูกเพจค่ะอ่ะใครที่
หาดินใส่
ไม่ได้เห็นที่เห็นภาพบ้านของพี่พี่จอยก่อนหน้านี้นะอ่ะอันนี้นะคะเป็นเพิงพักซึ่งซึ่งหลายคนน่ะ
ต้องมีคานกลางด้วยอีกเหรอ มันไม่เหมือน
ซึ่งเขาเรียกว่าบ้านเพราะเขาอยู่อาศัยกันห้าชีวิตแต่สำหรับหลายคนนะคะ
มันไม่เหมือน
เราไม่รู้เราหลายคนอ่ะคือคือแอดอะมาเห็นคือคือทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาเขาเก่งมากที่เขาอยู่กันได้ไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่าดูถูกหรืออะไรแต่แต่คือแบบสภาพบ้านที่ตอนที่ก่อนหน้าที่ทางมูลนิธิปวีณาและอีจันแล้วก็ลุงอู๊ดเนี่ยจะลงมาเห็นก็คือเป็นเหมือนเพิงพักเป็นเหมือนเพิงพักธรรมดาค่ะเป็นเหมือนแบบ กระต๊อบเล็กๆอย่างเงี้ยเป็นเพิง ดู แล้วลูกเพจดู ลูกเพจดูนะคะอันนี้คือฝาบ้านที่แบบ ไม่ใช่ฝาบ้านอ่ะก็คือเอาไม้มาตีเป็นซี่ๆเนาะ แล้วก็สังกะสีแล้วยุงอะไรก็เข้าไปอยู่ในนั้นแล้วแบบ ถามว่าพี่จอยเอ่ยลูกลูกอีกสามคนก็อยู่ด้วยอยู่แบบนั้นนะคะก็คือยุงเอยแมลงเอยกัด คุณภาพชีวิตของเขาก็ ก็ลำบากนะคะเมื่อวานเนาะ ที่ทีมอีเต้ยมาวันนี้ทีมนุกกับน้องตุ๊กตามก็มาแตะมือเมื่อวานเราได้ขุดเสาลุงอู๊ดขับแบ็คโฮนะคะ รื้อบ้านเก่าออกหมดเลยบ้านหลังเก่าหลังเมื่อกี้ที่แอดมินให้ดู บ้านหลังเก่าใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวก็คือรื้อออกหมดเลยเพราะมันเป็นสังกะสีและไม้ที่ไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคงทนแข็งแรงเนาะเราก็รื้อรื้อแบบแบบแป๊บเดียวเลยจริงๆแป๊บเดียวเราก็รื้อเสร็จ แล้วก็วางวาง วางแปลนว่าจะสร้างแบบไหนนะคะลุงอู๊ดก็ลุยขุดหลุมวางเสาแล้ววันนี้ก็คือ พอตื่นเช้ามาเราก็เดินทางมาเพื่อจะ วางเสาแล้วก็เราก็เทเทพื้นเสาอะนะคะให้ให้ฐานมันแข็งแรงเนาะ เพื่อรอวันนี้เราปูนแห้งเสร็จเราก็กลบกลบเสากลบหน้าเสานะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะขึ้นคาน ขึ้นตัวคานข้างบนเพื่อวันนี้ลุงอู๊ดบอกว่าเพื่อวันพรุ่งนี้ก็คือวันจันทร์นะคะจะได้เทพื้นละกำหนดสร้างบ้านของพี่จอยนะคะลุงอู๊ดบอกว่าจะไม่เกิน สิบถึงสิบห้า วันแต่รอดูหน้างานอีกทีเพราะว่า อาจจะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะลูกเพจ คือตอนเนี้ยอย่างวันนี้ร้านวัสดุก็ปิดนะคะนอกจากแบบแล้วก็ ทีมงานทีมช่างเนี่ยทางเพชรเกษมเองเขาก็มีหลายงานที่ต้องรับผิดชอบเนาะเขาก็ต้องแบ่งคนกันมาดูแลนะคะ ลูกเพจรับชมอยู่ที่ไหนตอนนี้เสียงชัดไหมคะ ถ้าชัดกดหนึ่งนะคะกดหนึ่งแล้วก็พูดมาอ่าคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดมินหน่อยคือเนี่ยลุงอู๊ดเนี่ยยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะก็กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นรถแมคโครนะคะแล้วก็ขับเพื่อจะกลบเสากลบหลุมเสาเองเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่เต้ยได้อ่าที่เพจอีจันเราได้ถ่ายทอดไปก็คือเรา ลงเสานะคะแล้วก็เทคานเอ้ยเทเทเทฐานเสาเนี่ยให้ปูนมันแห้งเรียบร้อยละ เพื่อที่จะให้แข็งแรงเสาแข็งแรงนะคะ หลายคนที่ <coughs> ติดตามเรามาก็จะจะได้เห็นเรื่องราวของพี่จอยผู้ป่วยมะเร็งเนาะ อ่ะ ใครที่ แบบว่าไม่ ยังไม่เคยอ่านเรื่องราวของพี่จอยนะคะเดี๋ยวแอดมิน
สวัสดีลูกเพจ
อ่าสวัสดีลูกเพจอ่าลุงอู๊ดเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ plan เดี๋ยวลุงอู๊ดเล่าให้ฟังหน่อย plan ของเราเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีครับลูกเพจครับสวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้นะครับบ้านของน้องจอยนะครับผู้ป่วยมะเร็งระยะ ที่คิด เป็นระยะที่แย่มากนะฮะ
เราไม่รู้เนาะว่าแต่แต่แต่ตอนนี้ร่างกายเขา
นะครับ ใช่ใช่ใช่นะครับโดยเฉพาะมีเด็กเล็กซึ่งเป็นลูกนะครับเป็นเด็กเล็กที่ อยู่กับผู้ป่วยด้วยนะแต่ตอนนี้เด็ก ทางโรงพยาบาลมารับไปรักษาแล้วเนื่องจากเป็นโรคผิวหนังนะครับทั้งตัวเลยแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือด้วยนะครับอายุเพิ่งสิบ สิบ สิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองนะครับเป็นเด็กผู้หญิงนะครับ บ้านก็เมื่อวานเนี่ยได้เห็นกันไปแล้วนะครับบรรยากาศบ้านที่แบบแย่มากเลยนะครับคุณคุณภาพชีวิตที่ติดลบเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้เราก็รื้อทิ้งไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเร่งรัดที่จะสร้าง สร้างหลังใหม่ให้นะครับ อ่าตอนนี้วันนี้นะครับเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้วางเสาเทรัดหัว ฐานเสาไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราก็จะวางคานนะครับ รากฐานจะต้องแข็งแรงนะฮะเราก็จะวางคานนะครับเพื่อที่จะทำรากฐานให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะขึ้นด้านบนต่อนะครับก็ขอบคุณลูกเพจขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ลูกเพจทุกๆคนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมกับบ้านหลังนี้นะครับเป็นบุญใหญ่จริงๆที่เราจะส่งต่อความช่วยเหลือให้กับน้องจอยนะครับตอนนี้ก็ ความคืบหน้าก็มีการมอนิเตอร์กันทุกวันนะครับตอนนี้เราก็พยายามเร่งเร่งกับเวลาที่ ที่เราเราที่น้องจอยยังอยู่นะฮะก็เพื่อที่จะได้ ตามตามความความหวังของน้องจอยนะครับนะครับตอนนี้ทุกคนนะครับก็ได้ ช่วยกัน ช่วยกันนะครับช่างก็ระดมกำลังมาหลายๆหลายๆช่างเหมือนกันนะครับไม่ว่าช่างเหล็กช่างปูนช่างโครงสร้างต่างๆอะไรพวกนี้นะครับลุงอู๊ดลุงอู๊ดก็ระดมกันมาเพื่อที่จะเร่งทำให้เสร็จเร็วๆนะครับก็ตั้งเป้าไว้ที่สิบห้าวันแต่ยังยังไม่ทราบเลยว่าจะเข้าตามเป้าไหมแต่เบื้องต้นเมื่อวานนี้ก็เข้าตามเป้าที่ที่ที่ลุงอู๊ดได้วางไว้นะครับแล้วก็วันนี้ขอให้ฝนจะตกนะเห็นเมทางอุตุแจ้งมาว่าประจวบคีรีขันธ์จะมีฝนลุงอุ๊ดใจไม่ดีเลยนะครับก็อย่าเพิ่งตกก่อนแล้วกันนะครับฟ้าฝนนะครับขอบคุณลูกเพจมากนะครับขอบคุณมาก
ใช่มีลูกเพจเข้ามาให้กำลังใจลุงอู๊ดบอกลุงอู๊ดเก่งมากเมื่อกี้เห็นแบบ
ครับ
ควบแบ็คโฮเองเลย
ครับ ต้องทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ ต้องทำให้ได้ทุกอย่างนะครับ เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริง ๆนะครับ ก็ขอบคุณลูกเพจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โอเคเดี๋ยวให้ลุงอุ๊ดนะคะเดี๋ยวเราให้ลุงอุ๊ดไปทานข้าวก่อนเมื่อกี้ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะก็ขึ้นมาแบบ กลบหน้าเสา เสา ก่อนนะคะเดี๋ยวเรานุกนุกจะเล่าความฝันของพี่จอยเนาะเมื่อกี้จะแอบไปปักหมุดให้ลูกเพจได้อ่านกันในไลฟ์นะคะว่า พี่จอยเนี่ยเขามีความฝันยังไงบ้าง คืออย่างนี้ค่ะทุกคนค่ะ พี่จอยเนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยมะเร็งเนาะซึ่ง เราไม่รู้แหละว่าอยู่ในระยะไหนหรืออะไรยังไงเพราะ เราก็ตอบไม่ได้แต่เขามีอาการทรุดหรืออาการค่อนข้างที่จะไม่ดีเนี่ย เมื่อ เมื่อเจ็ดเดือนที่ผ่านมาก็คือเป็นทรุดเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปเลยอะนะคะ เสียงยังชัดภาพยังชัดอยู่ไหมเอ่ยคะลูกเพจ ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเสียงขัดข้องหรืออะไรยังไงนะคะเพราะว่าที่แอดมินอยู่เนี่ยหมู่บ้านของพี่จอยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ วันนี้แบบ สัญญาณไม่ค่อยมีแล้วก็แต่เราก็เตรียมเดี๋ยวถ้าไม่มีสัญญาณจริงๆเดี๋ยวอีจันจะเตรียมแบบว่า standby เครื่องสำรองรอเลยเราจะไปซื้อซิมที่มันมีสัญญาณแต่เราก็ถามในหมู่บ้านที่เราว่าเขาก็บอกว่าทุกเครือข่ายก็คือไม่ไม่ค่อยสัญญาณไม่ค่อยดีเลยนะคะแต่เราก็จะพยายามที่จะถ่ายทอดสดให้ให้ให้ลูกเพจเห็นทุก ขั้นตอนทุกกระบวนการก่อนที่เดี๋ยวตอนบ่ายๆเนาะตอนนี้พี่จอยอาจจะพักผ่อนอยู่หรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆนะคะแอดมินก็จะไปเยี่ยมพี่จอยที่ข้างในบ้านกันนะคะที่เขาพักอยู่เนาะ นี่คะใครที่ยัง เพิ่งเข้ามาหรือยังไม่เคยแบบว่า ได้ย้อนอ่านเรื่องราวของพี่จอยนะคะในแอดมินปักหมุดให้แล้วแล้วก็จะเล่าคร่าวๆว่าทำไมถึงมีการมาสร้างบ้านให้ผู้ ป่วยมะเร็งคนนี้ทำไมถึงการมีการมาสร้างบ้านให้พี่จอยแอดมินเขาเรียกพี่จอยเนาะเพราะว่าเขาอายุเยอะกว่าแอดมินแต่ว่าถ้าถ้าสักตามของอ่าพี่จันแล้วอะไรเงี้ยอายุเขาก็จะน้อยกว่าพี่จันเนาะเจ้าของเพจเราเราก็เรียกก็เลยใช้บางคนอาจจะว่าทำไมบางทีก็เรียกพี่จอยบางทีก็เรียกจอยอย่างเงี้ยค่ะ พี่จอยเนี่ยอายุสามสิบหกปีนะคะซึ่งอายุก็น้อยกว่าพี่จันแล้วเราจึงใช้คำว่าจอยเนาะ สร้างบ้านให้พี่จอยหรือจอยนี่แหละ คือก่อนหน้านี้นะคะ คือพี่จอยก็อยู่บ้านหลังเล็กๆเป็นแบบเพิงที่ที่เราเปิดไปข้างต้นน่ะนะคะ แล้ว แล้วพี่สาวของพี่จอยก็คือพี่น้อยเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่างก็เห็นว่าน้องเนี่ยลำบากเพราะว่าครอบครัวอยู่กันห้าคนแล้วก็ต้องอยู่อาศัยอยู่ใน อ่า เพิงพักแบบ กระต๊อบเล็กๆอะค่ะคุณภาพชีวิตก็ก็แย่ลูกก็ป่วยแม่ก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ย พี่น้อยก็เลยตัดสินใจที่เขียนจดหมายไปที่มูลนิธิปวีณานะคะพอมูลนิธิปวีณาได้รับจดหมายก็เลยขอความช่วยเหลือมาที่เพจอีจันแล้วก็มูลนิธิเพชรเกษมพี่จันก็ลงพื้นที่เลยค่ะวันนั้นมีอ่าพี่ปิ๊กปวีณาพี่จันแล้วก็ทีมงานนะคะมูลนิธิเพชรเกษมแล้วก็มาลงพื้นที่มาหาพี่จอยเลยมามาหาถามเลยว่าอ่า เรื่องที่เขาเขียนส่งไปเนี่ยเป็นความจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความจริงอย่างที่เขาเล่าในจดหมายฉบับนั้นจริงๆ พี่จอยวัยสามสิบหกวัยสามสิบหกปีนะคะผู้หญิงที่มีความฝันอยากมีบ้านอยากมีคุณภาพชีวิตดีๆเก็บเงินสร้างบ้านให้ครอบครัวแต่ต้องมาล้มป่วยเพราะโรคมะเร็ง ที่หลายๆคนไม่อยากเป็นแน่นอนไม่มีใครอยากเป็นโรคนี้อย่างที่เรารู้ตอนนี้มัน มันเป็นโรคที่ใครเป็นแล้วอ่ะก็ต้องใจใจแป้วแล้วเพราะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าการรักษาเนี่ย คือยังตอนนี้มันยังไม่มีใครการันตีหรือยืนยันได้ว่าโรคนี้จะรักษาหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าพูดกันตามภาษาภาษาชาวบ้านก็คือโรคนี้เป็นแล้วก็ถ้าไม่รอดก็ตายนะคะ ชีวิตคนเรามันก็มันก็ต้อง ห่วงสุดท้ายของชีวิตอะค่ะเขาก็อยากที่จะ เขาก็อยากที่จะมีฝันอยากเติมความสุขเหมือนที่ที่เราที่ทุกคนมีนะคะตอนนี้เราก็ทีมงานของเราก็ ก็มาสานฝันให้เขาแล้วนะคะเรื่องราวของพี่จอยมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะที่เรายังไม่ได้เล่าหรือว่าไม่ได้อัปเดตให้ทุกคนฟังนะคะอันนี้ทีมช่างก็ส่วนหนึ่งนะคะอันนี้ส่วนหนึ่งก็กำลังไปซื้ออุปกรณ์เพื่อจะมาขึ้นคาน ขึ้นคานเพื่อจะขึ้นโครงเพื่อจะใส่อ่าหลังคาแต่แพลนยังไม่หลังคายังไม่ได้ใส่นะคะ วันนี้ จะขึ้นอาจจะตีไม่รู้แหละภา ภาษาช่างเขาว่ายังไงอะเนาะว่า ขึ้นคานตีคานหรืออะไร แล้วก็พรุ่งนี้ลุงอุ๊ดบอกว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ยอาจจะได้เทพื้นนะคะเทพื้นปูนเทพื้นข้างล่างนะคะ เรามาภาวนาช่วยกันเป็นกำลังใจหน่อยเป็นกำลังใจกดเป็นกำลังใจให้ทีมช่างหน่อยนะคะแอดมินขาเอ้ยแอดมินขาลูกเพจขา <laughs> ลูกเพจกดเป็นกำลังใจให้ทีมช่างหน่อยนอกจากทีมช่างของเราแล้วก็ยังมีทีมโรงครัวซึ่งวันนี้โรงครัวนะคะก็เป็นโรงครัวเฉพาะกิจตั้งเขาตั้งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะก็ทำอาหารทำกับข้าว ที่สำคัญนะคะทำอาหารทำกับข้าวแจกทีมงานช่าง แล้วไม่พออาหารที่เราทำเนี่ยเราเอาไปแจกชาวบ้านเมื่อกี้ไปร้านของชำมาชาวบ้านบอกว่าขอบคุณมากได้กินอาหารที่นำมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราแจกญาติๆพี่จอยแจกแบบบ้านพี่จอยที่อยู่ระแวกนี้หมดเลยนะคะโรงครัวของเรา เพจอีจันสุดยอดจริงๆครับนับถือขอบคุณมากค่ะคุณพี่ขาเรามีอะไรที่พอจะช่วยกันได้เราก็ต้องช่วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาพาไปดูโรงครัวก่อน ถ้าภาพไม่ชัดหรือว่าเสียงขัดอะไรขาดหายหายอย่างเงี้ยต้องขออภัยนะคะ อันนี้เมื่อเช้าเราก็แบ่งทีมกันเลยผู้หญิงไปไปทำโรงครัวส่วนผู้ชายนะคะก็ไปหน้างานช่างอ่ะ นี่คือภาพเรียว
ลูกเพจมากินข้าวค่ะ
<laughs> ลูกเพจมากินข้าวนี่นะคะลุงอู๊ดข้าวมื้อแรกก็คือโจ๊ก
ลูกเพจมากินข้าวกันเดี๋ยวรอโจ๊ก ลูก
นี่
ลูกวุฒิกินเยอะนิดนึง
<laughs>
สองแล้วค่ะ ถุงสองแล้ว
ลุงอู๊ดสองสองถุงเติมพลังนะคะโจ๊กสองถุงเพราะว่าต้องทำงานหนักนิดนึง วันนี้โรงครัวของเรานะคะเดี๋ยววันนี้ไวนิลเรามาไหมลุงอู๊ด
มา
เดี๋ยวเราขึ้นไวนิลเนาะวันนี้
ครับ
เนี่ยค่ะโรงครัวของเรานอกจากจะทำให้ช่างแล้วนะคะก็ยัง
แม่ครัวไปไหนหมดมีอะไรบ้างวันนี้บอกเร็วมื้อเที่ยง
อ่าวันนี้มีเมนูอะไรคะคุณพี่โอ้ยผัดซีอิ๊วเนาะ <laughs> กำลังกำลัง ก็ทีมแม่ครัวของเราก็ไปตลาดมานะคะ
ค่ะ กำลังจะผัดซีอิ๊วกำลังจะหั่นผัก
อืมก็เป็นมื้อกลางวันเนาะมื้อเช้าเราก็มีโจ๊กมารองท้องกันละ อ่ะโอเคค่ะลูกเพจขาเดี๋ยวให้ลุงอู๊ดทานข้าวกันก่อน
เด็กๆเมื่อวานเขาเอ่ยผิดใช่ไหมเป็นอุบลใช่ไหมวันนี้มาเอ่ยเลยเป็นอำนาจเจริญ
<laughs>
ทีมช่างมาจากอำนาจเจริญ
อ๋อทีมช่างมาจากอำนาจเจริญ
นะครับ มาแล้วเด็กๆมาแล้ว เร็วเลย
อ่ะ
น้องแม็ก
สวัสดีค่ะ
ช่างอะไรบ้างบอกเขาเลย
ครับ
สวัสดีทีม
แม็กจากอำนาจเจริญครับ
น้องแม็กอ่ะฝากเนื้อฝากตัวกับลูกเพจหน่อยค่ะว่า
ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อ่ะ
ช่างจากอำนาจเจริญครับ
บ้านหลังนี้เราเราวางแผนไว้เป็นยังไงเป็นบ้านกี่ชั้นกี่อะไร
หี หี
<laughs> เขินเขินช่างเขิน
หี
อ่ะพูดเลย เป็นบ้าน
อี
ชั้นเดียวใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่เป็นบ้านชั้นเดียวครับ
เราใช้เวลาประมาณกี่วันทีมช่างเรามากี่คนเนี่ยจากอำนาจเจริญ
ประมาณ ประมาณสิบห้า ประมาณสิบห้าวันครับ
อืมสิบห้าวันเรามากันกี่คนคะทีมช่าง
สี่คนครับ
สี่คน
ครับผม
มีช่างอะไรบ้าง
มีสร้าง ไฟกับโครงหลังคาครับ
อ๋อแล้ววันนี้เราจะทำอะไรแทนวันนี้
วันนี้ก็จะตี ขึ้นเพจโครงหลังคาเลยครับ
อ๋อขึ้นเทโกงหลังคา
ครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็จะเทปูนเนาะ
ครับผม
อืม เราทำไว้ ทันไว้กี่อะไรหนึ่งห้องนอน
หนึ่งห้องโถง สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำครับ
อ๋อหนึ่งห้องโถงสองห้องนอนสองห้องน้ำอู้ขอบคุณมากนะคะ
ครับผม
ทีมช่างของเราหน้าเด็กมากเลยนะคะอายุกันเท่าไหร่เนี่ยเก่งมากมาจากอำนาจเจริญนะคะเมื่อวานเขาพูดผิดว่าอุบลเขาบอกไม่ยอมฉันอยู่อำนาจเจริญวันนี้ขอมาแก้แก้ข่าวนิดนึงนะคะ โอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเลยนะคะลูกเพจที่ทีมเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวกันอยู่แต่ก็แบบแบ่งหน้างานกันเป็นแบบ เรียบร้อยอันนี้ลุงอู๊ดของเรานะคะ ก็ กินโจ๊ก เติมพลังกันอยู่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ลูกเพจ ได้อ่า เข้ามานะคะ ให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตอย่างนี้ทั้งวันเลยค่ะว่า บ้านของจอยเนี่ย บ้านของพี่จอยเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราอาจจะแวะเข้าไป หาพี่จอยหน่อยนึง แต่วันนี้อย่างที่บอกนะคะ ตอนแรกมีอุปสรรคแต่ลุงอู๊ดก็สู้สุดๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคอะไร ร้านปิดหรืออะไรยังไงลุงอู๊ดก็บอกว่าขอลุยก่อนอะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลูกเพจตอนนี้ อยากจะฝากลูกเพจนิดนึงก็คือ ใครยังพอมีกำลังมีแรงที่จะสมทบบ้านหลังนี้ให้กับพี่จอยนะคะ สามารถ สมทบเข้ามาได้ที่เพจอีจันตามที่เราปักหมุดให้เลย เพราะตอนนี้นะคะ งบประมาณเนี่ยที่จะใช้สร้างบ้านเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง เพราะว่าแต่ว่า เราก็เข้าใจเนาะสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้มันก็เริ่มที่จะไม่ค่อยดี หมายถึงแบบลูกเพจก็ไม่ค่อยมีทุนที่จะ สมทบหรือว่าช่วยกัน ส่งกำลังใจมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็อยากอยากจะบอกลูกเพจหน่อยนะคะ ใครที่พอมีกำลังหรือว่ายังพอมี แรงอยู่ก็ส่งมาได้นะคะ สมทบทุนเนาะ ทุกๆบาททุกสตางค์ค่ะ คือบุญจริงๆ บาทหนึ่งก็คือบุญนะคะเนี่ย ก็คือใครที่ ไม่มีเงินไม่มีกำลังทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งกำลังใจให้การคอมเมนต์ให้กำลังใจกันก็ก็ดีก็ดีมากๆจริงๆแล้วนะคะ เพราะว่าทีมเนี่ยเขาไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยมาทำด้วยใจจริงๆนะคะ ทีมช่างทีมแม่ครัวทีม ทีมช่างไฟช่างโอ้โหทุกอย่างอะค่ะทีมของลุงอู๊ดมูลนิธิเพชรเกษมเนี่ยไม่ได้อะไรเลย แต่เขามาทำกันด้วยใจจริงๆนะคะ ดู เนี่ยอันนี้ก็คือกลบเสาโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนุกนะคะจะอัปเดตขึ้นเป็นภาพให้เป็นช่วงๆเป็นแบบถ้าจังหวะสำคัญอันไหนแล้วก็จะขึ้นไลฟ์ทันทีนะคะแต่ว่า ถ้ามีภาพอะไรการเคลื่อนไหวอะไรแล้วก็ วันนี้เราจะอยู่จนจบเขาทำกันเลยก็คือปิดจ็อบการ ตีอะไรนะตีคาน <laughs> เพื่อจะขึ้นหลังคานะคะแล้วก็พรุ่งนี้ ก็ จะ เทพื้นเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมช่างด้วย ส่งกำลังใจกันเข้ามาได้เลยนะคะใครที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้อยากมาเยี่ยมอยากมาให้กำลังใจนะคะก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราขึ้นไลฟ์กันอีกทีนึงนะคะขอบคุณลูกเพจที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ